เอาเก้าอี้ลงนิดนึง คลิปนี้นะคะมุกนะคะจะมาแชร์เทคนิคนะคะไม่ใช่แชร์เทคนิคสิแชร์ประสบการณ์ในการจัดฟันทำไมเล่าแล้วมันงงๆเอาใหม่5 4 3 2 1 action สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับมุกอีกแล้วนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะมุกนะคะจะมาทำเป็นคลิปนะคะแชร์ประสบการณ์ในการจัดฟันรอบ2นั่นเองค่ะนอกจากจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วนะคะภายในคลิปเนี่ยมุกนะคะได้รวบรวมข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดฟันนะคะแล้วก็มาตอบปัญหานะคะสำหรับคนที่สนใจอยากจะจัดฟันเนาะโดยภายในคลิปนะคะมุกบอกก่อนเลยว่ามุกเนี่ยไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะคะคือสิ่งที่มุกนำมาพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่มุกเจอมากับตัวนะคะแล้วก็จะมาแชร์ให้กับทุกคนได้รู้กันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่คำถามแรกกันเลยค่ะ มุกเนี่ยเคยจัดฟันมาแล้วรอบหนึ่งนะคะทุกคนเมื่อ อายุ13ค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้มุกก็23แล้วนะคะเมื่อ10ปีที่แล้ว โคตรนานเมื่อ10ปีที่แล้วนะคะมุกเคยจัดฟันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวมุกแปะภาพให้ดูเนาะตึงตรงนี้นะคะทุกคนตอนนั้นนะคะที่จัดฟันรอบแรกนะคะทุกคนเพราะว่าฟันหน้ามุกอะมันห่างนะคะทุกคนมุกก็เลยแบบไม่ชอบที่ฟันตัวเองห่างอะก็เลยไปจัดฟันนะคะจริงๆมันก็เหยินด้วยนิดนึงเนาะพอไปจัดก็โอเคฟันก็กลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะแต่ด้วยความที่ พอมุกอายุประมาณ20ได้ทุกคนมุกก็ มีฟันคุดขึ้นนะคะทุกคนฟันคุดขึ้นพร้อมกัน4ซี่ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบ มันยังขึ้นไม่สุดอะทุกคนมันยังขึ้นมานิดนึงอะแล้วทีเนี้ยพอมุกจะใส่ retainer อะมันก็ใส่ retainer ไม่ได้นะคะทุกคนคือพอใส่ retainer เข้าไปอย่างเงี้ยไอ retainer มันดีดออกมาแล้วคราวนี้มันจะลงคอมุกนะคะก็เป็นอย่างเงี้ยประมาณแบบรอบสองรอบนะคะที่รีเทนเนอร์จะลงคออะไรเงี้ยมุกเลยแบบ มันก็คือก็กลัวรีเทนเนอร์ติดคอแล้วอาจจะแบบ ไม่รอดอะไรอย่างงี้เนาะพอใส่รีเทนเนอร์ไม่ได้อะ ฟันเราอะมันก็เกิดการแบบเคลื่อนตัวเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ฟันมันก็ล้มนะคะ อย่างกรณีของมุกนะคะมุกเคยจัดฟันรอบแรกมุกถอนฟันไปแล้วนะคะ4ซี่พอมาจัดฟันรอบ2มาอีกรอบนึงอะทำให้มุกเนี่ยไม่ต้องถอนฟันเพิ่มนะคะแต่ว่าคนไม่เคยจัดฟันเลยอาจจะต้องถอนฟันหรือไม่ต้องถอนฟันก็ได้แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีของแต่ละบุคคลเนาะ ตั้งแต่ทำฟันมานะเจ็บที่สุดก็คือ ฉีดยาค่ะทุกคนฉีดยาเพื่อผ่าฟันกับ ถอนฟันออกอะไรอย่างนี้เนาะคือเขาอ่ะจะใช้เข็มอ่ะแบบจิ้มที่กระพุ้งแก้มแล้วก็จิ้มที่เหงือกเราเนาะเจ็บขนาดที่แบบว่ามุกอ่ะคือเขาเอาเข็มจิ้มอ่ะแล้วมุกแบบน้ำตาไหลอ่ะไหลแบบไม่รู้ตัวทุกคนคือมันเจ็บมากอ่ะแล้วคราวนี้แบบมือมุกก็จิกแบบเบาะตรงนั้นเลยคือโอ๊ยเจ็บเป็นอะไรที่เจ็บมากค่ะทุกคนก็คือแค่นั้นแหละแต่ถ้าเกิดใครแบบทนความเจ็บปวดตรงนั้นได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่มุกเป็นคนที่ เจ็บง่าย <laughs> นั่นแหละค่ะหลังจัดฟันเนาะคือตอนที่ติดเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย อาการเจ็บก็คือจะเจ็บตรงบริเวณ เนี่ยมันจะมีเหล็ก ตรงเนี้ยช่วงตรงเนี้ยที่ทิ่มตรงปากเราแล้วก็กระพุ้งแก้มเราอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งเราสามารถเอาตัวขี้ผึ้งนะคะมาแปะตรงบริเวณที่เราเจ็บได้ จริงๆแล้วหลักๆเลยก็คือเตรียมใจแล้วก็เตรียมเงินค่ะทุกคนก็อย่างมุกอย่างนี้ใช่ไหมมุกก็เตรียมเงินประมาณ10,000อะทุกคนเพื่อไปเคลียร์ช่องปากนะคะ ที่มุกเสียหายไปก็มี ค่าปลอดเชื้อนะคะ100 บาทพิมพ์ฟันเพื่อจัดฟันนะคะอีก 1,000 บาทแล้วก็เอ็กซเรย์หาฟันผุนะคะอุดสีเหมือนฟันค่ะทุกคนมุกจะอุดสีเหมือนฟันตรงฟันด้านล่างนะคะอีก3ซี่นะคะซี่ละ650 บาทค่ะมีขูดหินปูนด้วยค่ะทุกคนมุกขูดหินปูน600นะคะแล้วก็ปรึกษาคุณหมอในการจัดฟันเนาะอีก300 บาทนะคะ แล้วก็มีค่าหนึ่งค่าเอ็กซเรย์ช่องปากทั้งหมดอะทุกคนประมาณ 1,200 กว่าบาทได้อันนี้มุกไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็เอาผลเอ็กซเรย์ไปให้คุณหมอที่คลินิก 42,000 บาทค่ะทุกคนอันนี้คือไม่รวมในกรณีของการเคลียร์ช่องปากคุณหมอเขาจะคิดเป็นแบบว่า4 เดือนแรกเดือนละ 5,000 บาทนะคะแล้วก็เดือนถัดๆไปก็จ่ายเดือนละ 2,000 บาทนะคะซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มุกได้กล่าวขึ้นมานี้นะคะก็คือแล้วแต่คลินิกของแต่ละคนเนาะว่าเขาจะคิดค่าใช้จ่ายอะไรยังไงเนาะแต่ว่าอันนี้คลินิกของมุกอะเขาคิดมาประมาณนี้นะคะซึ่งแต่ละคลินิกก็จะราคาไม่เท่ากันเพื่อนๆก็ลองแบบไปถามแต่ละคลินิกได้นะคะ4 แบบค่ะทุกคนแบบแรกนะคะคือการจัดฟันแบบโลหะนะคะที่มุกติดอยู่เนาะราคาอยู่ที่ 42,000 ถึง 45,000 นะคะแบบที่2นะคะแบบเซรามิกค่ะทุกคนเซรามิกนี่ราคาอยู่ที่ 60,000 ถึง 65,000 นะคะแล้วก็แบบที่3ค่ะแบบ diamond นะคะแบบ diamond นี่ก็จะ rate อยู่ที่ 70,000 ถึง 80,000 บาทค่ะและแบบสุดท้ายค่ะที่ทุกคนเห็นกันเนาะที่แบบเหล่าดาราเขาจัดกันเนาะก็คือ Invisalign นะคะ Invisalign rate จะอยู่ที่ 60,000 ถึง 160,000 บาทนั่นเองค่ะทุกคนซึ่ง เพื่อนก็ถามว่าทำไมไม่จัดแบบนั้นคือมันแพงนะคะก็เลยไม่ได้จัดนะคะ จริงๆแล้วการจัดฟันรอบแรกกับรอบ2ก็ไม่ต่างกันมากนะคะเหมือนกันทุกอย่างเลยทุกคนแต่แค่ระยะเวลาในการจัดฟันอ่ะมันจะสั้นลงนะคะเพราะว่ารอบแรกมุกใช้เวลาในการจัดฟัน4 ปีรอบที่2มุกจัดแค่ประมาณปีถึง2 ปี คือมุกเป็นคนที่มีทัศนคติที่แปลกมาก คุณหมอทักมุกตอนที่มุกอะไปอุดฟันนะคะคุณหมอว่าเอ้ยทำไม น้องมุกถึง มีฟันผุได้อะไรอย่างงี้เพราะว่ามุกเคยอุดฟันเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะก็คือจริงๆแล้วการอุดฟันครั้งหนึ่งอ่ะมันอยู่ได้เป็นแบบ10 กว่าปีเลยนะคะแต่ว่าพอมุกอะไปอยู่กับคุณหมอมาอีกรอบเนาะคุณหมอก็ดูเช็คปากมุกอะไรเงี้ยเขาถามว่าทำไมฟันมุกผุอีกแล้วมุกก็อ๋อจริงๆหนูก็แปรงฟันก่อนนอนนะคะอ๋อแปรงเสร็จแล้วหนูกินอะไรต่อหรือเปล่ามุกก็คุณหมอรู้ได้ไงอะ คือมุกนะคะเป็นคนที่คิดว่าแปรงฟันก่อนนอนอะจะทำให้ฟันไม่ผุใช่ปะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกนะคะแต่มุกอะพอแปรงฟันก่อนนอนเสร็จปั๊บอะมุกจะชอบไปหาอะไรมากินค่ะก็คือก็จะกินขนมกินนมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็นอนไปเลย ซึ่งแบบนี้มันเป็นวิธีการที่ผิดนะคะแล้วก็มุกนะคะก็ได้ปรับปรุงตัวเองนะคะโดยการที่พอแปรงฟันก่อนนอนเสร็จปั๊บก็คืออย่ากินอะไรอีกแล้วนะคะเพราะไม่อย่างนั้นอะถ้าเราไปกินอีกอะมันจะทำให้แบบพวกเศษอาหารอะไรเงี้ยมันสะสมนะคะแล้วก็ทำให้ฟันเราผุได้นั่นเอง แล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับคนที่จัดฟันนะคะมุกไปถามคุณหมอมาค่ะคุณหมอบอกว่าคนที่จัดฟันเสร็จใหม่ๆเนาะก็คือแบบให้ใส่รีเทนเนอร์นะคะเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะคือใส่ทั้งวันอะถอดก็ต่อเมื่อตอนทานอาหารเป็นเวลาประมาณ2 ปีแรกก่อนนะคะทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็หลังจาก2 ปีนั้นก็ใส่เฉพาะตอนนอนก็ได้นะคะโอเคค่ะมุกก็หวังว่าคลิปนี้ของมุกนะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมุกกันมาได้นะคะถ้าเกิดอันไหนที่มุกทราบนะคะมุกจะรีบหาข้อมูลนะคะมาตอบเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้มุกขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนฝากทุกคนนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มุกด้วยนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนกันด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย <coughs> record หรือยังอะโอเค record แล้วที่มุกจัดฟันรอบ2นะคะเพราะว่าฟันมุกล้มค่ะทุกคน ล้มอะแบบ